สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CGZ GMT Gamer TH นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมอัดอันใหม่นะครับ ที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบัน ณ ตอนนี้นะครับ พอดีโปรแกรมกัดตุ้ยนะครับ พอดีโปรแกรมอัดอันเก่านะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เหมือนตัวแคปผมจะเสียเหมือนกัน เหมือนกันหรือยังไงไม่รู้อ่ะแต่ตัวนี้ผมโหลดมาใช้ได้สักพักก็ละอ่ะตัวใหม่นะครับ เอ่อ ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตรงการโหลดนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดหน้าหน้าเว็บเก่าแป๊บนะครับ Ctrl H แป๊บนึงนะฮะ ไหนวะ ลืม เอออันนี้น่าจะใช่นะฮะ เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็เอาค้างค้างค้างแป๊บนึงครับ ตอบเฟซอะไรถามอะไรแค่นะถามเนี้ย ถามเนี้ย แค่อะไรแค่หนูเหรอ อะไร ไม่รู้ ช่างแม่ง อ่า นะครับ ก็นี่ครับ ไฟล์ขนาด ยี่สิบสองจุดเจ็ดสี่ เอ็ม บี นะครับ ก็เห็นเขาบอกว่าถาวรนะครับ ผมก็ลองใช้สักพักว่า เออ ก็รู้สึกมันก็ไม่อันนั้นนะครับ แต่เท่าที่ที่ผมไปเคยโหลดมานะครับ มันใช้ได้เต็มที่ เจ็ด วันนะครับ อ่า ให้คุณคลิกโหลดไปนะครับ คลิกโหลดเสร็จมันก็จะเป็นไฟล์หน้าตาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววะ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ คืออยู่ข้างในนี้นะครับ เราโหลด ทุยนะครับ โหลดมาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์แฟ้มหนังสือนะครับ สามเล่มซ้อนกันนะครับ พอแตกไฟล์มาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เข้ามาจะมีสามแฟ้มนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับ เดี๋ยวมันคลิกที่ตรงนี้แล้วก็กดโอเค แล้วก็ next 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 นะครับ สำหรับผมจะไม่ติดตั้งซ้ำอีกรอบนะครับ เพราะว่าผมใช้โปรแกรมนี้ถ่ายอยู่นะครับ ส่วนนี้คือแคกนะครับ ก็กด Ctrl A แล้วก็ Ctrl C นะครับ เพื่อ Copy นะครับ ไปวางในแฟ้มโปรแกรมของเรานะครับผมก็จะทำให้ดูเลย เอาปิดอันนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า แล้วกดนะครับ กดวางไปนะ อันนี้คือผมจะไม่วางนะครับ จะไม่กด เอ่อ นี่ก็เพื่อ replace นะครับ คือนี่ผมวางไปแล้ว ไม่อยากวางเดี๋ยวมันมีปัญหานะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ส่วนลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใจดีคนนึงนะครับ ที่เอ่อโปรแกรมนี้มาเผยแพร่ให้ผมนะครับ ผมก็ก็จะให้เครดิตเขานะครับ ให้เครดิตเขาอยู่นะครับ ก็ของคนนี้นะครับ นี่นะครับ ชื่อโปรแกรมอะไรผมก็ลืมแล้วนะครับ ถาวรนะครับ ของผู้ชายคนนี้นะครับ
อ่าสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอน
นะครับเนี่ยของคนนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณคนนี้มากครับลิงก์โหลดเนี่ยผมจะทิ้งให้ทั้งลิงก์เลยเนี่ยลิงก์วิดีโอเขาเลยเนี่ย
วิธีการโหลดโปรแกรมที่ชื่อ นะครับตัวนี้
อ่า แล้วคุณก็
นะครับแบบถาวรเลยนะครับ
ก็ไปกดโหลด
อ่านะครับ
ใต้คลิปเขาเอานะ โอเคนะบ๊ายบาย
เสียงมัน เออไม่
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้ว ก็เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาแนะโปรแกรม ไอ้ <laughs> ไม่แนะนำมาแล้วไม่แนะนำโปรแกรมแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยล่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า